มางานทำไมโอเค
มาในนามมาร่วมงานเฉยๆ
ร่วมงานเฉยๆโอเคได้เลยห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะน้ำตาลวันนี้มาร่วมงานด้วยเป็นยังไงบ้างฮะเรียกว่า
ค่ะวันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมงาน Central Beauty Awards สองพันยี่สิบห้า
นี่เลย
ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆวันนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะเดี๋ยวมาร่วมลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะค่ะ
อือหืออืม อือหือ อ่าฮะเรื่องรางวัลของความงามในปีนี้คือต้องเชื่อเฉือนเนาะปีนี้คนรักสุขภาพรักความสวยเยอะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะแล้วก็หลากหลายแบรนด์นะคะก็เรียกได้ว่าไม่แพ้กันเลยค่ะ
อือหืออย่างเราเองนี่ดูแลความสวยยังไงฮะ
ก็ที่สำคัญเลยนะคะสกินแคร์สำคัญมากๆเลยค่ะ
อืมนะอย่างตัวเรานี่ต้องดูแลยังไงฮะเพื่อแบบเนาะหน้ากล้องด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออมีอะไรเป็นพิเศษ
ไหม
ถ้าสำหรับน้ำตาลนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือครีมกันแดดค่ะ
อ่า
ครีมกันแดดสำคัญมากๆเพราะว่านอกจากจะเป็นแสงอาทิตย์แล้วก็แสง ยู วี นะคะก็
อืม
จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเอ่อเขาเรียกอะไรมีอายุเพิ่มขึ้นได้จริงๆครีมกันแดดก็สำคัญมากๆเลย
อือหือเรียกว่าเทรนด์ความสวยก็ยัง
มาแรงแน่นอนค่ะในทุกๆปีและแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
<chuckles> อะฮะ อาอาสุดท้ายอยากให้เราแบบแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลนิดหนึ่ง
ค่ะก็วันนี้นะคะใครที่ได้รางวัลน้ำตาลขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะให้หันมาดูแลตัวเองค่ะลงทุนกับตัวเองดีที่สุด
อะฮะอะงานแสดงหน่อยเป็นไงบ้างครับเรียกว่าโอ้โฮกระแส
ค่ะก็ตอนนี้นะคะกำลังรอเปิดกล้อง
อืม
Girl Rules ค่ะกลรักห้ามรักเธออยู่ค่ะก็ดีใจมากๆที่ใกล้จะได้เปิดแล้วเพราะว่าจริงๆคิวงานของหลายๆคนที่ล็อกไว้ตั้งแต่แรกค่ะก็อาจจะทำให้การเปิดกล้องล่าช้านิดนึงแต่ว่าอยากให้แฟนๆอดใจรออีกนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมาแน่นอนค่ะ
อะฮะ แล้วที่ on air อยู่อะครับยังไงครับ
ที่ on air อยู่ตอนนี้เหรอคะเพิ่งจบไปนะคะ Enigma นะคะ Black Stage บุหงาหมื่นภมรค่ะเพิ่งจบไปเลย ห้า อี พี ค่ะ
กระแส
อืมกระแสดี
ก็
ที่สุด
ต้องบอกเลยว่าเอ่อซีรีส์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเลยนะให้มาดูงานผลงานดีๆอีกหนึ่งงานนะคะจากบ้าน
อืม
จี เอ็ม ที วี นะคะแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นซีรีส์ที่ยกระดับของวงการบันเทิงไทยเช่นเดียวกันค่ะ
อืมอย่างบุหงานี่มีความแบบเราตัวเรานี่คือมีความจิตมากเลยนะในในซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ค่ะเป็นอีกหนึ่ง character ที่ค่อนข้างยากมากๆสำหรับน้ำตาลแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายแบบเหนื่อยมากๆช่วงนั้นแล้วก็ไปถ่ายซีรีส์ที่ค่อนข้างโหดมากๆกับบุหงาหมื่นภมรนะคะแต่ก็รู้สึกว่าได้วิชามาจากเรื่องนี้เยอะมากๆค่ะแล้วก็อยากชื่นชมเบื้องหลังนะคะที่เขาทำงานอย่างหนักหน่วงแล้วก็เอ่อเชื่อว่าทุกคนหายเหนื่อยเมื่อเห็นผลงานที่ออกไป
อืม อะฮะ อะฮะเห็นว่าภาพเบื้องหลังออกมาแต่ละอย่างนี่คือทุกคนทรหด <chuckles> มากๆเหมือนกันด้านด้านการแสดงอะไรอย่างงี้อืม
สวย ค่ะค่ะก็จริงๆก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับรุ่นพี่นะคะพี่เต้ยเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ร่วมงานกับพี่เต้ยก็อยากจะร่วมงานกับพี่เต้ยอีกหลายๆครั้ง
อา อะฮะ
detail ลึกซึ้งขนาดไหนที่น้ำตาลแบบว่า น้ำตาลภูมิใจกับตัวเอง
อืม
ค่ะก็สำหรับน้ำตาลคือในเรื่องของ Enigma เอ่อ Black Stage นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ยากคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นองค์ประกอบหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่ต้องแสดงร่วมกับหลายๆอย่างที่ค่อนข้างแฟนตาซีอะค่ะมันก็จะทำให้การทำงานค่อนข้างเล่นกับจินตนาการเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทีมงานทีมผู้กำกับเบื้องหลังที่เขาทำทั้ง ซี จี ทั้ง prop ทั้งฉากทุกอย่างที่ออกมาสมจริง แล้วก็มีผลกับตัวนักแสดงมากๆ ก็จะทำให้เหมือนแบบทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าต่างช่วยกันอย่างเป็นทีมเวิร์ค
อืม
ที่ย้อนน้ำตาล
ก็มันเป็นในเรื่องของความเชื่ออีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมีไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อา
ก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนไกลนอกจากคนไทยนะคนไทยก็เชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับน้ำตาลเองมันก็จะมีความเหมือนแบบเราโตมากับ
อาเนาะเออ
art กับวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะพอได้มา พอได้เข้าไปอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อจักรวาลของ Enigma ก็เป็นอะไรที่เปิดกว้างสำหรับตัวน้ำตาลมากยิ่งขึ้น
อะฮะแต่แฟนคลับก็เรียกร้องให้เพิ่มเนาะว่าห้า อี พี ไม่พอ
ใช่เพราะว่ามาห้า อี พี สำหรับน้ำตาลเองก็ยังรู้สึกว่าเออน้อยแต่ว่าจริงๆน้อยแต่ว่าก็คมมากๆเลย
น้อย อะฮะแต่เนาะขนาดแค่ห้า อี พี ทุกอย่างทุกตัวละครนี่คือรับบท
หนักหนักมากๆเลยค่ะ
หนัก
ก็อย่างน้ำตาลเองที่มาไม่ได้ค่อยค่อนไม่ได้เยอะมากสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็น้ำตาลมาด้วยค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีบทบาทเท่ากับตัวอื่นค่ะ แต่ว่าแต่ละตัวละครเรียกว่าอะไร เรื่องนี้เล่าใน part ของแต่ละคนได้อย่างอย่างละเอียดมากๆเลย
อืม
เห็นบอกว่าแฟนๆอยากให้มีซีซั่นสาม
ไม่แน่นะคะไม่แน่จริงๆ
อา
เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
อะฮะ
เพราะว่าเอ่อผู้กำกับพี่โอนะคะเขาเล่าไว้อย่างตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะพอมาเป็นบุหงาหมื่นภมรก็ตอนจบก็ทำให้คนดูคิดต่อได้ว่าจะมีต่อหรือว่าจะจบแค่นี้ก็ได้
อะฮะอย่างเราเองสนใจงานแสดงแบบ feel feel แบบนี้อีกไหมหรือว่าอะไรจะ
ก็อยากนะคะ รู้สึกว่าเคยบอกผู้กำกับไปค่ะว่าถ้ามีโอกาสหนูอยากร่วมงานกับพี่อีกนะ
อะฮะคืออยากให้มันแบบโรคจิตหรือจิตไปกว่า
เออ
ก็
นี้อีกไหมเราเอง <laughs> อะฮะ
ก็อยากนะคะแต่ว่าถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเคยอยากเล่นแบบเป็นฆาตกรโรคจิตมากๆแต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ย
ก็ต้องดู อะฮะ อืม
พอเป็นคนคนที่แบบเริ่มจูนเอาออกยากอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีผลกับข้างในอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเดี๋ยวช่วงไหนที่รู้สึกดีแล้วถ้าโอกาสมาก็รับไว้แน่นอน
อะฮะ
เออ
ครับ
เรามีวิธี
อาอาเรามีวิธีถอดมันออกยังไง
ถอดยังไงเออ
คือเคยคิดว่าเป็นคนจูนเอาง่ายมากเพราะว่าเป็นคนตลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม เออ
เออ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันยังอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าจูนเอาวิธีการที่จะช่วยน้ำตาลจูนเอาได้ก็หนึ่งทานของอร่อยค่ะสองก็คือแบบเนี่ยมาเจอมาคุยพูดพูดคุยกับผู้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกับตัวบทละครเลยค่ะก็อาจจะช่วยได้
อะฮะ มันเคยมีคนทักไหมว่าเราสายตาเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนอะไรอย่าง
เออ
มีมี
เงี้ย
ก็ก็จริงๆก็ไม่ค่อยดีคือหมายถึงว่า
เออๆๆ
ถ้าสมมติว่าตัวละครเขาเอาเราไปเยอะเกินแล้วเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดำดิ่งลงไปลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้เราดูเป็นมีความ toxic อยู่ในตัวซึ่งตาลก็ไม่ค่อยชอบแล้วก็อยากจะเอาออกให้ได้ไวที่สุดค่ะ
อืม
เหมือนตอนนี้แบบหลายๆคนก็เริ่มแบบว่าหันมาโฟกัสกับซีรีส์จักรวาลของบ้านเราที่ไม่ใช่แค่ซีรีส์วายเท่านั้น
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยนะคะก็ Enigma เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น้ำตาลเองก็รู้สึกดีที่ได้เล่นมากๆเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งช่องที่รู้สึกว่าตัวเองได้กระโจนลงไปทำอะไรใหม่ๆค่ะ
แล้วตอนนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือ Girl
ใช่ค่ะ Girl Rules ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะมาแน่นอนแต่ว่ารอนิดนึงค่ะ
อืม โอเคโอเคนะได้นะโอเคขอบคุณมากครับน้ำตาล